เอาละครับซื้อครับกันด้วยนะครับ อยู่กับผมคนเดิมที่ผมเล่นเกม JETPACK JOYRIDE หรือเปล่าวะจำไม่ได้ ออกเสียงไงวะ Jetpack เกมนี้ก็นั่นเหลือชื่อตามนี้แล้วกันแต่ว่าที่อาวุธหลักเอ้ย อาวุธหลักของตัวเอกเกมนี้คือ Jetpack ก็คือนั่นแหละ มันคือแบบเป็นเครื่อง Jetpack ที่เราพายแล้วมันก็สามารถลอยได้ลอยเหาะได้ ที่มันอยู่ตรงนั้นตรงหมาน้อยนอนอยู่ตรงนี้ ให้ดูนี่ตรงนี้ โอเคใช่เกมนี้ก็เป็นเกมแบบว่า เรานั้นต้องใช้ jetpack เพื่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็เราจะต้องแบบทำให้ เรานั้นรอดได้นานที่สุด เกมนี้ไม่มีวันจบแล้วเราก็จะได้เงินมาเพื่ออัปเกรดของมากมาย ซื้อเสื้อซื้อ jetpack อันใหม่ หรือซื้ออัปเกรด power อัปเกรดพวกนี้นะ นี่คือไอเทมลองเดี๋ยวเราก็จะเล่นให้ดูในเกม ซึ่ง โอเค เกมนี้ผมก็เคยเล่นมานานหลายปีแสนห้าร้อยล้านชาติ ผมก็พูดมั่วอะไรผมก็เล่นมาตั้งแต่ สิบขวบเจ็ดขวบมันจำไม่ได้ละประมาณปหนึ่งสองสามจำไม่ได้ โอเค เกมนี้ก็เป็นเกมในตำนานนะ โอเค เราก็มาเล่นกันเลย เราขึ้นมาอ้อลืมบอกก่อนที่ท่านผู้ชมจะดูผมเล่นลองหลังต่อจากนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับ โอเค เราก็เล่นกันต่อ เราจะไม่ใช้ของพวกนี้นะครับ เราจะเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆไปครับ ยิ่งเล่นไปมันยิ่งจบเร็วเพราะมันยากเรื่อยๆถ้าเราไม่มีนั่นอะแต่ว่า เออมันเป็นไอเทมแบบว่าทำให้ไอ้พวกเลเซอร์พวกเนี้ยพัง แต่นี่ผมมีแต่แบบทำให้จรวดพัง จรวดมันหลบง่ายแต่เลเซอร์มันหลบยาก กว่ามันจะขึ้น กว่ามันจะลอยขึ้นลอยลง มันจะมี delay อยู่อะ คือแบบมีแรงต้านอะเฮ้ยเดี๋ยวได้อุปกรณ์ นก เกมนี้ทุกคนถ้าทุกคนเคยดูก็จะคุ้นเคยกันดีนะ เกมที่มันเป็นแบบว่านก เป็นเราแบบเราต้องกดคลิกเรื่อยๆแล้วก็กระโดดหลบสิ่งกีดขวาง ถ้าคนเคย เล่นเกมนี้ก็คือคนนั้น ไม่แก่นะครับ โอ้ยไม่ทันละ พูดไปเล่นไปมันลำบากที่ใหม่ โอเคเก็บเงิน ไปต่อไปต่อ ตึ๊ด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 เกมนี้ก็มีหุ่นยนต์นะครับ คือเราต้องเก็บตัวชิ้นส่วนสามชิ้นส่วน ให้ครบ เราจะได้ หุ่นยนต์โอเคเราจะใช้อุปกรณ์นี้ดู ไปเลยครับแบ็กนัม โอเค เป็นการเร่งความเร็วแบบระยะสั้น เฮ้ย เกือบโดนเลเซอร์ เริ่มเริ่มอันตรายแล้ววะ เราต้องเก็บโทเทมด้วยนะครับ คือสบู่ เอ้า ไม่โดน โอเค เก็บ เฮ้ย เก็บ ticket เก็บตั๋ว เพื่อไว้สุ่ม อุ้ยเหรียญเหรียญเหรียญ ตืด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  อืม หมาไม่ก็โดดเก็บตั๋วให้ไม่หยิบทันแล้ว อืม เฮ้ยแปลงร่างโอ้ได้ตัวอันเดิม ได้ตัวได้ยานนก ไม่พูดนะ ไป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 เสียงเกมมันจะติดลิขสิทธิ์ไหมวะขอปิดก่อนแล้วกันนะ กลัวเสียงเกมติดลิขสิทธิ์ เปิดมาทั้งเรื่องลืมปิดเสียงเกมไม่รู้ติดลิขสิทธิ์เปล่า แต่เราก็ปิดไว้เพื่อความปลอดภัยเปิดมาตั้งนานละเพิ่งจะปิด ปิดไว้ครึ่ง คลิปนั่นแหละ ไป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  ไม่มีเพลงแล้วมันเหงามากเลยแต่ไม่เป็นไรเราเราอาจจะใส่เสียงเพลงประกอบนะครับท่านผู้ชม โอ้ยกระโดดเลเซอร์ ไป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  ขึ้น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  ลงลุก แม่งลงแล้ว มา เก็บเลย ไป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  เกือบโดน ร้อย เราขอใช้เพิ่มชีวิต คือกลับมาเกิดใหม่ได้ครับผมมีตอน ก็ได้จากการทำ quest นั่นแหละมันก็จะมีให้ทำ quest ไปนะครับ อืม ไม่ได้ไม่ได้ฟองสบู่ เก็บฟองสบู่นี่ทำให้ทุกคนนั้นสามารถแลก skin ได้นะ แล้วมันก็จะได้นี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรครับ ไปหัวใจฟื้นคืนชีพ อุ้ยกระโดดไปเอานะไม่ไม่ได้ ช่างเถอะเราเล่นตามใหม่ เดี๋ยวนี้เราจะได้อะไรโอเคเราได้นี่ เงิน เกิดใหม่ เกิดใหม่เย้เย้เราได้เกิดใหม่ครับท่านผู้ชมโอเคฟรีครับเกิดใหม่ฟรี ถ้าเราเก็บ ticket ได้เยอะๆเราก็จะไม่ต้องลำบาก โอเคเก็บได้เยอะเราเดินมาสามพันสี่พันสถิติผมคือหนึ่งหมื่นเมตรนะครับท่านผู้ชมโอเคเราเริ่มตามใหม่เลย หนึ่งหมื่นเมตรเราเล่นแบบ เล่นนอกรอบนะคือเล่นแบบใช้สมาธิ นั่นแหละ เอา นี่ เดี๋ยวเรา quest สำเร็จเก็บแต้มครบสาม เราก็ใช้อุปกรณ์เครื่องยนต์สามเครื่องอุปกรณ์เครื่องเก็บอย่างเช่นนกที่เราได้มา โอเคเราได้เร็วหกได้เงินมาสองพันบาท เฮ้ยเราได้เสื้อเหรอ ดูดีเราได้อะไร เราได้เสื้อคุณหมอด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ของเรา ให้ดาวอะไรให้ตอนนี้โอเคข้างบนนี้จะมี skin ต่างๆนานานะครับ กลับบ้านก่อนกลับบ้านไปหา อัปเกรดหน่อยสิ เงินดูสิไอ้นั่นอยู่ไหนวะอยากได้นะโอ้โหไม่เหลือสุดท้ายเลยแม่ม แม่ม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  แม่มแม่มอันนี้ซื้อไปก่อน แม่มแม่มแม่ม เออ ใช้แทนอะไรดี เอานี้เหรอ อัปเกรดนี้ดีกว่ามา ขออัปเกรด เนี่ย ให้ไปไกลขึ้นมาเริ่มกันเลยรอบที่สอง ไปเลยแมกนัม อืมเพลงมันยังขึ้นมาอีกเหรอ จังแม่งขี้เกียจปิดแล้ว โอเคเราลงเราเดินมาเอ้ยเรามาถึงเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรในเมื่อกี้เราใช้ บูสต์ เริ่มต้นเกมมานะ ไอ้ที่ผมใช้ jetpack อันเนี้ย jetpack อันนั้นมันมีแจกฟรีนะ มันให้ใช้ฟรีอยู่โอเค ไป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 เก็บ เก็บ ตั๋วของเราเองอุ้ย แปลงร่างเป็นมังกรเราได้เครื่องจักรมังกรยักษ์นะครับ เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเอาหมด มา มังกรมังกรนี้ก็ตัวฟรีนะครับ ทุกคนสามารถโหลดแล้วรับได้ฟรีเลย อู้ดกระโดน เก็บเงินเก็บเงิน เรียบร้อย โอเคอย่างน้อยก็มาได้ ระยะหนึ่งไกลจากระยะหนึ่ง ไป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  อืม ฟองสบู่ ฟองสบู่ฟองสบู่อุ้ยวิ่งเร็วจังอะ ไปเลยแมกนัม อืมสี่สองเจ็ด อืม สองพันเมตรแล้วครับท่านผู้ชม จริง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  เกือบโดน เกือบโดน จริงจริง จริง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  เกือบไหม ทีนี้แม่งนึกว่ามันจะเป็นแบบอันอันปลอมไงนึกว่าจะแบบมาพุ่งมามันเป็นอันมือที่พังแล้ว ว่าเราก็เอามาเหมือนกันเราได้ทีเล็ก ท่านผู้ชมทีเล็กของเรา ทีเล็กซอมบี้นะนะ เก็บเงินเก็บเงิน อุ้ยเกือบโดนเกือบโดนเลเซอร์ อุ้ยอย่าพึ่ง โอ้เกือบโดนเกือบโดน อู้เฉียวหัว หัวทีเล็ก ไม่ทันละ สามพันหก ตอนที่เราเราตายถึงด่านที่ตายตายอะไรเราตายถึงกี่เมตรวะ กี่ด่านเฉยเลย เทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบ ไปเลยแมกนัมอืม อืมไม่ต้องยิงเลเซอร์ไงครับ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย เต็มเต็มเลย สองห้าอันนับได้ห้าอัน ยอมตายครับได้มาห้าอัน ระเบิด อืมไป เจ้า โอ้โหทีนี้เลยนั่นมา ไม่มีตรงนั้นใกล้ ชีวิต โอเค ไป เราเกิดใหม่นะท่านผู้ชม เกิดใหม่เลย โอ้โห ดึงดึงดึงระเบิดได้มันเกือบสี่สิบ ตายละ พอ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 จบจบจบ ห้าพัน สองร้อยเก้าเมตร ห้าพันเมตรนะทีนี้ โอเค quest เรา เกือบจะ level up ไปกันต่อโอ้ในในเงินในเงินในเงินชดเชย สามพันบาท ตามหลังคอยครับ ไปกันต่อครับ นี่มาใช้เทอร์โบสีม่วง พันเมตรพันห้าพันห้าเมตร ฟิว อุ้ยเกือบ รอดู เลเซอร์มาแต่ไกลเลยเฮ้ยนาฬิกานี้หายากนะท่านผู้ชม ปึ๊บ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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ง เจ็บหน่อย เพราะเป็นไอ้นี้เครื่อง teleport เครื่อง warp นะครับ มีเครื่อง warp เสียงเพลงแม่งดังชิบหายเลยดังกว่าเสียงพูดไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูดิว่าเรา ตอนตัดคลิปว่าเสียงเราดังกว่าเกมหรือเกมเสียงดังกว่าเราเพราะเกมนี้มันไม่สามารถลดได้ อุ้ยหลบได้ หนึ่งครั้งละ ตึ๊ดตึ้ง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  ตึ้ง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 มาแล้วเลเซอร์ เฮ้ยรอดเฮ้ยเฮ้ยนาฬิกานาฬิกานาฬิกา นาฬิกาเก็บได้ เสียงมา slow motion เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดน มังกร บุรีรัมย์ อืม ดึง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  ดึงดึงเฮ้ยพื้นที่สีทองเว้ยหามังกรมาที เฮ้ยเกือบโดนเลเซอร์ ขึ้นบน ลงล่าง ขึ้นบนขึ้นบน ดิว จรวดไม่มาเยอะชิบหาย โอเคเรามาถึง สามพัน เมตรแล้ว quest สำเร็จ ตายไหมก็ไม่รู้ ต้องดูข้างหน้าไว้อะ จบ อุ้ยเฉียวตูดอ้อย <laughs> แพ้แล้วครับชมเราแพ้แล้ว นิวเคลียร์นิวเคลียร์ มันจะอะไรนิดเดียว โอเคให้เงินโอเคจบจบจบ สามห้าร้อยเมตร สามพันเมตร สามเมตรนั่นแหละ โอเคอีกรอบหนึ่ง เสียตังค์ เวลอัพ เวลแปดป่ะอันนี้เวลเจ็ดเหรอ เอาเวลแปดเดี๋ยวต่อไปเวลแปดเอาเวลเจ็ดเวลแปด โอเคเล่นมันมากเลย เสียงเกมไม่รู้ไม่ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าถ้าติดลิขสิทธิ์แล้วก็ไม่รู้เบาเสียงไม่ได้นี่หว่า ก็คงจะแบบต้องลบแล้วก็อัดใหม่ เมื่อกี้ก็ปิดเสียงเกมรอบนึงนะแต่มันก็ขึ้นมา โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเพียงแค่นี้กันแล้วก็อัดมาสิบสามนาทีแล้วนะ เอาละ ก่อนที่จากกันไปทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับเพื่อดูคลิปของผมเป็นคนแรกงั้นก็ บ๊ายบายจบไปเพียงแค่นี้กันนะครับไว้ดูคลิปหน้าว่าจะเกมอะไรครับบ๊ายบาย